ปาดต้นกล้วยเหลียวเห็นตาปลายครับพี่น้องครับ ส่วนทางพุ่นครับฟาร์มไก่เพิ่นครับนี่เห็นตะหลังคาครับผม ครับสวัสดีครับพี่น้องป้องปายที่เคารพรักครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรครับผม จากช่อง YouTube นะครับแล้วก็ Facebook Fanpage ที่มีชื่อว่า แฮปปี้ การเกษตรแชนแนลครับพี่น้องครับ ครับสำหรับเช้ามื้อนี้ครับผมพาพี่พาน้องมาถนนเส้นนี้ครับผมนี่ เลียบฝั่งซีเนาะครับนี่เนาะ ซึ่งเป็นเส้นทางนะครับที่มุ่งหน้าไปยังบ้านม่วงน้ำครับ ตำบลลาดพัฒนาอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับ ส่วนอีกเส้นทางหนึ่งครับพี่น้องครับนี่ ไปทั้งบ้านท่าตูมครับตำบลท่าตูมอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องครับนี่สำหรับเส้นทางนี้นะครับกะ สามารถสัญจรไปมาได้ครับพี่น้องครับแต่ว่านี่เห็นกองทรายเรียงไล่กันนะครับตลอดเส้นทางเลยทีเดียวนะครับ เนื่องจากว่าเพิ่นกับมีการเฝ้าระวังนะครับสำหรับตอนนี้ก็ได้เอากระสอบทรายแน่ เอาดินทรายแน่มากองไว้นะครับเนื่องจากว่ามาปิด ทอ มาปิดหูน้ำนะครับบ่ให้น้ำจากฝั่งซีทั้งนี้ครับผม ลงไปยังอีกฝั่งหนึ่งครับพี่น้องครับนี่เนาะซึ่งตอนนี้เขากำลังถอกเขากำลังแก่ครับพี่น้องครับนี่เนาะ ดังนั้นนะครับ ในเส้นทางนี้นะครับก็เลยเสียนกองทรายนะครับ รวมเป็นถึงกระสอบทรายนะครับเป็นระยะระยะเลยทีเดียวนะครับผม นี่คือรถแลนมาเนี่ยแลนมาจากบ้านท่าตูม ตำบลท่าตูมอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องครับ เอากระเว้าจ้าให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับได้รับฟังกันนะครับสำหรับที่นา ของพี่น้องป้องปายนะครับของบ้านท่าตูมตำบลท่าตูมอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับที่อยู่พื้นที่แถวนี้นะครับ รวมทั้งบ้านม่วงน้ำ และก็บ้านคุยโพนะครับ ตำบลลาดพัฒนา อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับบางส่วนตอนนี้น้ำท่วมลิบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับนี่ อย่างที่ผมได้เกริ่นนำให้พ่อพี่น้องนะครับได้เบิ้งนะครับนี่เนาะ สำหรับต้นกล้วยป่ากล้วยที่เพิ่นปลูกไว้นะครับเห็นแต่ยอดนะครับนี่พี่น้องครับนี่เหลืองคักแล้วครับนี่ เอ่อสองอาทิตย์แล้วนะครับสำหรับการที่น้ำท่วมอยู่พื้นที่หม่องนี้เนาะ ซึ่งมื้อนี้ครับผมกสิได้มาเว้าจานะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเยียวยาเกษตรกรนะครับเรื่องของน้ำท่วมนะครับหลังจากที่คลิปแรก ผมได้เว้าจาไปแล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องของพืชนะครับที่พ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับได้ทำการเพาะปลูกไว้เนาะ อ่าจากคลิปก่อนที่ผ่านมานะครับสำหรับวันนี้เป็นภาคที่สองครับเฮาสิมาเว้าเกี่ยวกับเรื่องของด้านการประมงและก็ด้านการปศุสัตว์นะครับเอาทบทวนให้พ่อแม่พี่น้องนะครับได้รับฟังกันอีกนิดนึงนะครับเพราะว่าอาจสิมีพ่อแม่พี่น้องนะครับบางส่วนที่ บ่ได้เบิ่งคลิปเนาะครับเนาะว่าสำหรับการเยียวยาเกษตรกรนะครับ ชาวนาชาวไร่ชาวสวนนะครับนี่เนาะ เรื่องของการเยียวยานะครับสำหรับพ่อพี่น้องป้องไปนะครับ น้ำท่วมนี่เพิ่นซอยจังไดแน่นะครับสำหรับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะครับ เอาคลิปก่อนนะครับผมได้ว่าจาไปแล้วนะครับสำหรับด้านพืชนะครับ เพิ่นจะเพิ่นจะเยียวยานะครับความเสียหายรายละไม่เกินสามสิบไร่ครับพี่น้องนะครับโดยข้าวจะให้ไร่ละ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ บาทต่อไร่นะครับ พืชไร่และก็พืชผักครับ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทต่อไร่นะครับแล้วก็ไม้ผลไม้ยืนต้นและอื่นๆนะครับ สี่พันสี่สิบแปด บาทต่อไร่ครับ นั่นก็คือเรื่องของด้านของพืชนะครับพี่น้องครับนี่เนาะคลิปก่อนนะครับหนุ่มขวัญชัยได้เว้าจาไปแล้วนะครับผม ส่วนคลิปนี้ครับพี่น้องครับนี่เฮาสู้มายัง คอกไก่คอกกานะครับของพี่น้องป้องปายนะครับได้รับทราบว่าเพิ่นเฮ็ดเป็นฟาร์มเลยทีเดียวนะครับฟาร์มผสมผสานกันนะครับ เพิ่นเลี้ยงทั้งงัวทั้งควายทั้งหมูทั้งเป็ดทั้งไก่ครับพี่น้องครับนี่อยู่หมองนี่ผลปรากฏว่าน้ำท่วมไปเบิดแล้วครับพี่น้องครับนี่เนาะ อ่านี่ครับพี่น้องครับนี่เป็นตะลิตนให้เนาะ เอาครับส่วนเรื่องรายละเอียดต่างๆนะครับของการเยียวยานะครับด้านการประมงแล้วก็ด้านการปศุสัตว์เป็นยังไงนะครับเอาเข้ามาฟังกันเลยครับผมเอาครับพี่น้องครับนี่เข้ามาเบิ่งอีกหนึ่งพื้นที่นะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรนะครับ ผู้ที่เป็นชาวไร่ชาวนาชาวหัวชาวสวนนะครับเนาะ ที่ได้รับผลกระทบนะครับจากน้ำท่วมครั้งนี้เนาะครับนี่เนาะครับนี่อันนี้คือฟาร์มไก่ของเพิ่นครับพี่น้องครับนี่ ฟาร์มไก่พันไข่เนาะ เราทางนั้นนะครับอ่า เพิ่นกับปลูกเฮียนนะครับอยู่หันเลยนะครับพร้อมกับมีสาป่าเนาะผลปรากฏว่าตอนนี้เสียหายไปเบิดเลยทีเดียวนะครับน้ำท่วมนะครับเนาะเอาบาที่นี่ฮะนะครับเฮามาเว้าจากันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเยียวยา สำหรับเกษตรกรนะครับที่ถูกน้ำท่วมครับพี่น้องครับนี่เนาะ หลังจากที่เราได้เว้าจาไปแล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องของด้านพืชนะครับที่ทำการปลูกเนาะตอนนี้เรามาพูดถึงเรื่องของการประมงครับพี่น้องครับนี่โดยมีการเยียวยาดังต่อไปนี้ครับผมประการที่หนึ่งนะครับปลาทุกชนิดนะครับรวมไปจนถึงสัตว์น้ำอื่นๆนะครับเพิ่นสีมีการเยียวยานะครับไร่ละ สี่พันหกร้อยแปดสิบสอง บาทนะครับ แต่ว่าบ่เกินสิบห้าไร่ครับพี่น้องครับนี่เนาะ ส่วนเรื่องของกุ้งกับหอยนะครับเนาะ แพงขึ้นมาอีกจักหน่อยครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาทนะครับ แต่รวมแล้วนะครับไม่เกินห้าไร่ครับพี่น้องครับเนาะ และนอกจากนั้นครับนะครับ ที่พ่อพี่น้องป้องปายนะครับได้ทำการเลี้ยงเป็นกระชังหรือว่าบอซีเมนต์เนี่ย เพิ่นเสียให้เป็นตารางเมตรครับพี่น้องครับให้ตารางเมตรละ สามร้อยหกสิบแปด บาทนะครับ และก็แต่ละรายนะครับไม่เกินรายละ แปดสิบ ตารางเมตรครับพี่น้องครับนั่นก็คือเรื่องของด้านการประมงครับพี่น้องครับนี่เนาะ ส่วนด้านการปศุสัตว์ครับพี่น้องครับนี่เนาะเพิ่นก็มีการเยียวยาคือกันครับพี่น้องครับ โดยวัวกับควายนะครับจะให้ตัวละไม่เกิน หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับแล้วก็จะให้ไม่เกินห้าตัวครับพี่น้องบ่เกินห้าตัวเด้อนะครับ ส่วนหมูครับสุกร ตัวละไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง สามพัน บาทนะครับแล้วก็จะไม่ให้เกินห้าตัวครับ นั่นก็คือหมูเนาะส่วนแพะกับแกะนะครับ ก็จะให้ตัวละ ไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สามพัน บาทด้วยเช่นกันนะครับ แต่ไม่เกินสิบตัวครับสำหรับแพะกับแกะเนาะ เอาบาทที่นี่เขามาเบิ่งไก่ครับไก่พื้นเมือง หรือว่าไก่งวงนะครับเนาะเพิ่นเสียตัวละสามสิบบาทถึงแปดสิบบาทครับพี่น้อง แต่ไม่เกินจำนวนสามร้อยตัวครับพี่น้องครับ อย่างไก่พันธุ์ไข่นะครับที่พ่อพี่น้องนะป้องปลายตอนนี้นะครับกำลังประสบปัญหาอยู่เนาะ สามสิบถึงแปดสิบบาทต่อตัวนะครับแต่ว่าไม่เกินสามร้อยตัวครับพี่น้องต่อไปครับไก่ไข่แล้วก็เป็ดไข่ครับสามสิบบาทถึงหนึ่งร้อยบาทครับ แต่ต้องไม่เกิน หนึ่งพัน ตัวครับพี่น้องนะครับ นั่นก็คือไก่ไข่และเป็ดไข่นะครับส่วนเรื่องไก่เนื้อนะครับ ยี่สิบถึงห้าสิบ บาทต่อตัวนะครับแล้วก็เยียวยาไม่เกิน หนึ่งพัน ตัวครับพี่น้อง ส่วนเป็ดเนื้อเป็ดเทพนะครับแล้วก็เป็ดบาบารี่นะครับเพิ่นสิให้ สามสิบถึงแปดสิบ บาทเนาะแล้วก็บ่เกินพันโตคือกันครับพี่น้อง และนอกจากนั้นนะครับห่านตัวละหนึ่งร้อยบาทนะครับไม่เกินสามร้อยตัวนะครับ นกกระทานะครับสัตว์ปีกขนาดเล็กเนาะครับเนาะสิบถึงสามสิบ บาทนะครับและไม่เกิน หนึ่งพัน ตัวครับพี่น้องครับและท้ายสุดนะครับนกกระจอกเทศนะครับเป็นสัตว์ปีกขนาดใหญ่ครับพี่น้องครับนี่ ตัวละไม่เกินสองร้อยบาทครับและก็ไม่เกินสิบตัวนะครับ นี่ครับพี่น้องครับนี่ก็คือรายละเอียดนะครับในการเยียวยาพี่น้องเกษตรกรนะครับจากภาครัฐเนาะทางด้านการประมงนะครับแล้วก็ด้านการปศุสัตว์นะครับดังที่มีรายละเอียดต่างๆนะครับที่พ่อพี่น้องป้องปายนะครับได้รับฟังกันนะครับผม ซึ่งพ่อพี่น้องป้องปายนะครับเกษตรกรนะครับร่วมทั้งฟาร์มต่างๆนะครับที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมในครั้งนี้นะครับก็สามารถที่จะ ไปยื่นคำร้องนะครับแล้วก็ปรึกษารือนะครับกับท่านคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านนะครับแล้วก็ท่านกำนันในพื้นที่ของท่านนะครับโดยคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านนะครับแล้วก็ท่านกำนันนะครับ ก็สิได้มาเบิ่งสถานที่จริงนะครับของความเสียหายเนาะสิได้มาถ่ายรูปนะครับหลังจากนั้นก็จะได้ส่งไปทางกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะครับ เพื่อที่จะดำเนินการเรื่องของการเยียวยาต่อไปนะครับเนาะเอาครับท้ายสุดนะครับ มาเบิ่งอีกหนึ่งพื้นที่นะครับของพี่น้องป้องปายนะครับทาง บ้านคุยโพครับผม ทงไฮทงหน้าของเพิ่นเนาะตำบลลาดพัฒนานะครับอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับ ตอนนี้ ทงไฮทงหน้าเพิ่นเป็นทะเลแล้วครับผมพี่น้องครับนี่ เป็นทะเลสาบแล้วนะครับผม นี่ก็คือความลำบากนะครับของพี่น้องป้องปายนะครับ ผมชาวไฮชาวนา ชาวหัวชาวสวนนะครับ โดยเฉพาะอยังยิ่งชาวนาครับผมนี่ ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมครั้งนี้เนาะครับเนาะเอากระฝากเป็นกำลังใจให้กับพ่อพี่น้องป้องปาย ก็แล้วกันนะครับ สู้ต่อไปครับผมพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศเลยทีเดียวนะครับ เอาท้ายสุดของท้ายสุดนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับ ฝากให้พี่น้องป้องปายนะครับ ในการติดตามช่อง YouTube แล้วก็ Facebook Fanpage นะครับที่มีชื่อว่า แฮปปี้ การเกษตร Channel นะครับ ผู้ขาพร้อมทีมงานนะครับก็สิได้มีกำลังใจนะครับในการมาถ่ายคลิปนะครับให้พ่อพี่น้องป้องปายได้เบิ่งกันเนาะครับเนาะเอาครับสำหรับวันนี้ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมอุ้ยเป็นตะนายคักแน่นะครับพี่น้องครับนี่น้ำท่วมน้ำแกงเนาะครับผม